เออ ฉลาดเลย
มันจะพังก่อนไหมเนี่ย หนูดีใจมีของเล่นละเล่นใหญ่เลยค่ะนะปาง จะพังก่อนไหมเนี่ย
น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
จะเป็นแบบหลอด
ลองน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
แอร์ที่ดีของคุณต้องเป็นยังไง เย็นเร็ว ประหยัดไฟ ฟอกอากาศทนได้ทานและประกันนานแถมศูนย์บริการยังครอบคลุมทั่วประเทศ เลือกแอร์ดีครบ จบที่ Haier Haier Healthy Air Provider.
อยากลองอะไรเข้มๆหน่อยไหม หลับตาก่อน
หอม เข้มคุณภาพ ผสมนมสดแท้กลมกล่อมเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่จิบได้คาเฟ่ชอบอ่ะเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่หอมเข้ม
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง6 ปีซ้อนสบู่เบนเน็ตบุ๋มยืนยันดีจริงทุกสูตรค่ะ
เส้นทางแบบไหนที่ใช่สำหรับ
แบ่งแม่เล่นด้วยได้ไหมคะ
ทางลัดหรือทาง
ได้ไหมจ๊ะ
เส้นทางไหนต้องไปให้หมดเพราะทุกเส้นทางนั้นสำคัญที่สุด